ศีลธรรมเลวคนก็ได้กลายเป็นผี หาความดีไม่ประจักษ์สักเส้นขน ศีลธรรมดีผีก็ได้กลายเป็นคน ที่เลิศล้นภูมิใจไหว้ตัวเอง ศีลธรรมต่ำ เปลี่ยนคนจนคล้ายสัตว์ จะกินกัดโกงกันขมันเขม็ง ศีลธรรมสูงคนสดใส ไม่อลเวงล้วนยำเกรงกันและกันฉันเพื่อนตาย ศีลธรรมนี้ทุกวันมันตายซาก คนมีปากก็ไม่พล่าม ให้ศีลธรรมหาย ศีลธรรมกลับมาเมื่อไรทั้งใจกาย คงจะหายจากทุกข์เป็นสุขเอง